ตามฝารถโคครับทุกคน รถโคขุด ก็สวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านเจอผมแล้ว JACK REVIEW FISHING นะคลิปนี้มาเจอกันกับหมายข้างทางนะครับวันนี้ก็ จะมาทดสอบคันนี้ที่ผมซื้อมานะครับ Bpo Medusa คันสไลด์นี่ผมก็สไลด์มาเรียบร้อยแล้ว จะเป็นชุด spinning นะครับทุกคนจะมาทดสอบว่าราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย เนี่ยคันนี้มันจะตกปลาช่อน ได้ดีขนาดไหนนะฮะก็เป็นค่ายของ bpo นะครับที่ทำออกมาเหมาะกับการพกพามากๆเลยสายกรุงเทพสายตัวเมืองนะฮะ ถือสบายนะครับก็เดี๋ยวนี้จะไปทดสอบกันไปลุยกันเลยนะก็อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดติดตามให้ช่องนะ JACK REVIEW FISHING ให้ด้วยนี่วันนี้มากับเหยื่อตัวนี้พริมนะมีไอ้ป้อง เจ อาร์ นะครับเจอรี่ เจ อาร์ และเจอรี่สีม่วงไปเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันครับ ตัวตัวที่หนึ่งนะครับ กับพิมพ์เจอรี่ สามจุดศูนย์ ยางยืด นะครับ ตัวที่หนึ่ง กับคัน เมดูซ่า Bpo Medusa ครับผม กัดตุ๊บเลย โอ้โห นี่ทุกคนกัดตุ๊บเลย โอ้ยไอช่อนไอช่อน กับคันสไลด์เมดูซ่านะครับนี่ครับ เหยื่อพิมพ์เจอรี่ยางยืดนะครับ สีม่วงตัวใหม่เลย โอ้โห นี่ ใช้สวยอยู่ครับ ใช้สวยอยู่ครับ นี่เหยื่อที่ใช้นี่ไอ้ป้อง เจ อาร์ จากค่ายพิมพ์ซองนี่นะฮะ ปลาช่อน คัน Bpo Medusa คันสไลด์นี่ นะฮะ คันสไลด์เมดูซ่า โอ้ อะไรวะ โอ้ โหเหยื่อหลุดพอดีทุกคน เหยื่อกระเด็นนะเมื่อกี้ไปไหนแล้ววะอัน Bpo Medusa นะฮะตัวนี้กิน เหยื่อเจอรี่ เจ อาร์ ครับทุกคน เจอรี่ เจ อาร์ ปลาช่อนตัวที่สองนะฮะ เหยื่อคล้ายพิมพ์ครับเจอรี่ เจ อาร์ มันหลุดพอดีนะครับตัวนี้ อืม ฮี มากัดต้นเหยื่อจะขึ้น กำลังยกเหยื่อขึ้นเลยทุกคน โอ้ ตัวมันค่อนข้างเล็กนะพวกนี้จะกัดไม่ค่อยติด ขนาดเหยื่อเล็กๆยังไม่ติด ช่อนปอก ส่วนใหญ่มันก็อยู่ตามหลุมตามฝารถโคครับทุกคน รถโคขุด โคขุด ใช้สวย หัวอ้วนเลย คันนี้นะ Bpo Medusa อุ้ยเหยื่อกระเด็นอีกแล้วทุกคน ผมใช้ <laughs> นี่นะ นี่นะทุกคน ทีมซองฟ้าแต่ตัวนี้ผมใช้เป็นเจอรี่ เจ อาร์ โอ้โห เหยื่อกระเด็นหายลงคลองมาเลย นี่ครับ โหมันกระเด็นหายลงคลองนะฮะทุกคน ผมเก็บไม่ได้นะ แต่มันกระเด็นลงคลองไปแล้วนะฮะเป็นเจอรี่ เจ อาร์ นี่นะครับ คัน Bpo Medusa นะครับ ตัวที่สิบห้านะฮะ คันที่ใช้ เมดูซ่านะครับ คันสไลด์เมดูซ่า ปลาช่อนตัวที่สิบแปด นะครับกับเหยื่อไอป้อง เจ อาร์ ค่ายพิมพ์ ช่อนตัวที่สิบแปด แต้มที่สิบหกไอป้อง เจ อาร์ นะครับอย่าค่ายพิมพ์ ตีไอป้องครับกับคันเมลูซ่า คัน Bpo Medusa ปลาช่อนตัวที่สิบเจ็ด กับเหยื่อไอ้ป้อง เจ อาร์ นี่ คันเป็นคันเมดูซ่า เหยื่อเป็นไอ้ป้อง เอ้ยเจอรี่ สามจุดศูนย์ นะครับนี่ช่อนตัวที่สิบเก้า นี่ สิบเก้าแล้วครับ แม่กลับหอมาล่ะ น้ำตื้นนะน้ำไม่ได้ลึกเลย อืม อืม โอ้โห <laughs> ตัวใหญ่กว่าเหยื่อหน่อยนะปลาช่อนตัวนี้ มันห้าวมันห้าวปลามันห้าว อยู่แค่ตรงนี้เอง นี่เสียดาย เออ มันตามมา แต่ตัวนี้ตัวเล็ก นี่ช่อน ปลาช่อนโอ้โหคันเมดูซ่านี่โอ้ทุกคนตกสนุกนะทำไปเล่นไป พันกว่าบาทนะครับ ใช้ดีมากเลย เข้าแก้มนะ อืม เมื่อกี้เหมือนไล่มา มันมีตัวไล่มาทุกคน ตียากหน่อยนะ อืม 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 คันเมดูซ่า คันเมดูซ่า นี่นะโอ้ โดนอีกแล้ว คันเมดูซ่า อืมไซส์สวยเลยทุกคน ตกสนุกมากคันสไลด์เมดูซ่า นี่ นะครับ ไซส์ตัวนี้มีสามขีดขีดได้อยู่ โอ้ยชะโด เอ้ยแค่นี้จะได้ปลาช่อน โอ้ย แต้มที่ยี่สิบเอ็ดทั้งวัน <laughs> โดนชะโดทุกคน โอ้ยดีไม่ นี่ ยังขาดได้เลยนะ ให้มันหมดเลย นี่ gripper สายเล็กนะครับ ศูนย์จุดแปด สายหน้ายี่สิบปอนด์ คือถ้ามันกัดสายเนี่ย เรียบร้อย โอ้ชนโล ไอโดตัวนี้ คันเมดูซ่านะครับงัดชโด นี่ทุกคนไอป้อง เจ อาร์ เออเจอรี่ เจ อาร์ กับชโดไซส์นี้ โหเป็น ตัวแรกเลยที่ได้ชโดเออเป็นคันแรกคันครั้งนี้เออพูดไม่ถูก น่าจะชนโลครับตัวนี้ ไอป้อง เจ อาร์ นะครับสายยี่สิบปอนด์ทุกคน ฮะ พี อี ศูนย์จุดแปด งัดขึ้นมาได้ เมดูซ่าจาก bpo เด็กเชียบ คันเมดูซ่า bpo เมดูซ่า เหยื่อเป็นไอ้ป้อง เจ อาร์